สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะ อยู่บ้านเป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครสูงขึ้นบ้างคะโอ้มีใคร จำมั่มขึ้นไหมโอ้ยกมือกันใหญ่เลย เด็กๆทราบไหมคะ เป็นเพราะอะไร เด็กๆทานอาหารเข้าไปนั่นเอง เอ๊ะมื้อเช้าเด็กๆทานอะไรกันมาบ้างคะ โอ้ตอบกันดังเลยข้าวเหนียวหมูปิ้ง อะไรคะทานขนมปังกับไส้กรอก อะไรคะข้าวเหนียวหมูทอดเมื่อเช้าคุณนุชก็รีบมาเหมือนกัน คุณนุชก็ทานข้าวเหนียวกับหมูทอดเหมือนกันนะคะ ในแต่ละวันเด็กๆต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะตัวนะคะ เช่น ข้าวสวยนะคะข้าวเหนียว พวกข้าวเนี่ยคุณครูไม่ห่วงเด็กๆหรอกค่ะ เพราะว่าเด็กๆทานข้าวเป็นอาหารหลักอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นเส้นสปาเกตตี้มาม่านะคะ พวกนี้ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์ก็จะมีเนื้อสัตว์มากมายเลย เช่นเนื้อไก่เนื้อหมู เนื้อเป็ดนะคะ แล้วก็ไข่นี่เองนะคะ แล้วก็มีพวกถั่ว เผือกมันพวกนี้ค่ะ เด็กๆสามารถทานได้นะคะ และนอกจากนี้ยังมีไขมันนะคะ ไขมันในที่นี้ก็อาจจะเป็นไขมันจากพืช ไขมันจากสัตว์นั่นเอง แต่ส่วนใหญ่เด็กๆก็ยังไม่ค่อยได้ทานผักและผลไม้นะคะ ผักผลไม้ก็มีความจำเป็นใน มีความสำคัญในการรับประทานอาหารด้วยเหมือนกันนะคะ เอ๊ะอย่างวันนี้คุณนุชมีผักมาให้เด็กๆดูนะคะคุณครูเด็กดูซิเด็กๆรู้จักผักอะไรมั่งนะคะ แครอทนะคะ เด็กรู้จักแน่นอนเลย เพราะว่าแครอทเนี่ยเอาไปประกอบอาหารได้ง่ายนะคะ มีมะเขือเทศนะคะ มีบรอกโคลีเด็กๆรู้จักแน่เลยนะคะ แล้วก็มีผักบุ้งนะคะ คุณครูมีผักบุ้งมาด้วย แล้วก็มีผักคะน้านะคะ มีผักคะน้านะคะ ส่วนผลไม้นะคะ เด็กๆรู้จักแน่เลยก็คือมะม่วง อันนี้เด็กๆรู้จักไหมคะ คือแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกร แล้วก็จะมีเด็กๆชอบทานมากเลยพวกแอปเปิล นะคะ สาลี่ แล้วก็แอปเปิลเขียวนะคะ มีมะม่วงอีกนะคะ เด็กๆลองไปดูในตู้เย็นของเด็กๆสิ มีผักผลไม้อะไรบ้างนะคะ ในแต่ละวันนะคะ เด็กๆควรจะทานอาหารให้ครบ5หมู่ เมื่อเช้าเด็กอาจจะทานอาหารยังไม่ครบไม่เป็นไรค่ะ แต่ใน1วันเนี่ยเด็กๆต้องทานอาหารให้ครบ อย่างเมื่อเช้าคุณนุชก็ทานข้าวกับหมูทอดมาใช่ไหมคะ คุณนุชก็ยังได้รับสารอาหารไม่ครบอยู่ดียังทานไม่ครบ5หมู่ แต่มื้อกลางวันเนี่ยคุณนุชก็จะทานอาหารจานเดียวนะคะ อาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยว นะคะ เด็กๆก็อาจจะทานก๋วยเตี๋ยวได้เหมือนกัน แต่เย็นเนี่ยคุณนุชก็จะนำผักที่คุณนุชมาเนี่ยนำมาเนี่ยกลับไปทำเป็นกับข้าวนะคะ คุณนุชก็จะไปทำเป็นเด็กๆคิดว่า แครอทมะเขือเทศบรอกโคลีนะทำอะไรได้อีกนะคะ คุณนุชก็จะกลับไปทำเป็นข้าวผัด นะคะ ซึ่งวันนี้คุณนุชจะตั้งใจว่าจะทำเป็นข้าวผัดนะคะ แล้วก็จะผัดกับบรอกโคลีด้วย ผัดให้ลูกกินเย็นนี้นะคะ เด็กๆลองดูซิว่า ข้าวผัดที่คุณครูทำมาวันนี้ มีอะไรบ้าง นะคะ แล้วเด็กๆลองแยกมาให้คุณครูนะคะจำแนกมาดูว่าข้าวผัดที่คุณครูทำเนี่ยมี ผักอะไรบ้าง หรือว่ามี อาหารหลัก5หมู่อะไรบ้าง อย่าลืมทานอาหารในแต่ละวันให้ครบ5หมู่นะคะ ดื่มน้ำสะอาด ดื่มนม และที่สำคัญออกกำลังกาย และอย่าลืมนอนหลับพักผ่อนด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีร่างกายที่แข็งแรง เพื่อที่จะมาต่อสู้กับเจ้าโควิดนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆมีร่างกายที่แข็งแรงแล้ว เอาไว้เปิดเทอมเรามาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ